พี่น้องไปสุดท้ายก่อนสิปิดเทอมปิดฤดูกาลแล้วครับเข้าสู่ปีที่เก้าครับของหมอลำใจเกินร้อยของเฮา
ว้ายสุดก็ตาหักแท้ อ๋อย ก็ตาหักแท
ซึ่งได้รับการสนับสนุนพี่น้องเติมต่อลมหายใจกันอยู่มาโดยตลอด
้ คอยใส่นี่สิเป็นตาหักบ่
ไม่ยังไงก็ยังคงเสียงคงว่าคือเก่าใส่เอซี่แอนอรดีมาหลายบอ
โอ้ยสอมันสวยอีหลีมันตารัก โอ้ย เป็นเซตเลย ตุ้มหูก็เป็นเซตคู่กับชุด
ตั้งหน้าตั้งตามาค่อยมาเจอกันนานวันนี้ให้พี่น้องมีความสุขหลายๆในช่วงนี้นะครับ
เอา ก็จริงใจจังไหนซ้อ
ไม่เสียเวลาพบกับศิลปินจากเมืองหมอแคนคุณแอนอรดี
แต่เอานั่นเห็นบ่ แม่นแล้ว ไปเลย โอ้ยพี่น้องสวยแห้งตุ้มหูกันเลิศเข่าเซตเนาะ บอซอข่อยว่าซอได้เลยโอ้ยรองเท้าก็สวย เลิศ ศิลปินผู้
แอนอรดี นามนี้ลูกเมืองขอน
พี่น้องสุดตาหักแห้ง
แก่น ผู้สาวจากเมืองหมอแคน
ไปเขาเจ้าเห็นสุด น่ารักอ่ะ
ดินแดนพระเจ้าใหญ่ซัมสู
วันนี้วิ่งสองงานนะคะ
ง เดินตามความฝันจากบ้านมานั้นด้วยใจหมายมุ่งขอพรผู้ใหญ่ซัมสูงโปรดเมตตา อีหลา แน่เด้อ
พี่น้องสุดตาหักแห้ง ว่าอยากใส่แบบนี้อ่ะ ไปแล้วทุกคนน่ารักมากเลย
เสียงหนาเวทีนะจ้า